สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เสียดายยุคยิ่งลักษณ์เพื่อไทยถามรัฐบาลเตรียมพร้อมรับรถไฟความเร็วสูงจากจีนหรือยัง เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 17 ตุลาคมที่พรรคเพื่อไทยนางสาวชนก จันทาทองสส.หนองคายพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ารถไฟความเร็วสูงจากจีนผ่านสปป.ลาว เข้ามาบรรจบที่ชายแดนจังหวัดหนองคาย ซึ่งรถไฟสายนี้กำลังจะเปิดดำเนินการ 2 ธันวาคมแต่ยังไม่มีความคืบหน้าจึงอยากสอบถามรัฐบาลว่าได้เตรียมแผนในการส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดน ภายในจังหวัดหนองคายอย่างไร หากเตรียมการไม่ดีอาจจะเสียโอกาสทองเศรษฐกิจ และ การท่องเที่ยวประเทศไทยมหาศาลได้ทั้งนี้ รถไฟความเร็วสูงเส้นนี้เริ่มจากเมืองเฉินตูคุนหมิงเข้าสู่สปป.ลาวและมาสิ้นสุดที่เมืองเวียงจันทร์ชายแดนติดต่อกับจังหวัดหนองคาย จะมีรถไฟวิ่งวันละ 18 ขบวนต่อวัน แบ่งเป็นเพื่อการขนส่งสินค้า 14 ขบวนและขนส่ง รถไฟโดยสาร 4 ขบวน ซึ่งจะมีผู้เดินทางร่วม ขบวนเฉลี่ยวันละ 5,000 ถึง 10,000 คน โดยก่อนหน้านี้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว.ทำการวิจัยและศึกษาพบว่าระบุประเทศไทยจะได้รับประโยชน์ ทั้งเชิงเศรษฐกิจและเชิงการท่องเที่ยวประกอบกับมูลค่า การค้าชายแดนหนองคายที่มีอยู่แล้ว 53,000 ล้านบาท พื้นที่ตรงนี้จึงเป็นโอกาส ลืมตาอ้าปากของประเทศไทยในนามสส.หนองคายขอตั้งคำถามถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่า ทั้งสินค้าและคนที่กำลังจะเข้ามารัฐบาลของท่านทำอะไรแล้วบ้างแผนการจัดการ ระบบการคมนาคมขนส่งโลจิสติกส์ถึงไหนแล้วถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมเสียดายมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเสียดายโครงการสร้างอนาคตประเทศไทย 2020 พรบเงินกู้ 2.2 ล้านล้านบาทของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกทิ้งไปหากได้ดำเนินการ ทั้งระยะสั้นระยะยาวเพื่อรองรับเส้นทางนี้เช่นระบบรถไฟรางคู่ ที่จะบูรณาการขนส่งสินค้า ต่อไปยังท่าเรือต่างๆของประเทศไทยเพื่อสร้างโอกาสและอนาคตประเทศไทยวันนี้เราคงไม่ต้องกังวลใจเพราะแผนจะเสร็จ ตั้งแต่ปี 63 แล้วนางสาว ชนกกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเดิมพันชะตากรรมประเทศเดิมพันประยุทธ์จันทร์โอชา เดิมพันในการเปิดประเทศวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นบาทก้าวแรกและตามด้วยมาตรการกว้างมาก ยิ่งขึ้นในวันที่ 1 ธันวาคม เป็นเดิมพันอันแหลมคมยิ่งของรัฐบาล ไม่เพียงหมายถึงตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากแต่ยังหมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลที่กอดคอกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2562 อย่าได้แปลกใจที่พลเอกประยุทธ์จะเชิญตัวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เข้าหารือ กับนายอนุทินชาญวีรกูลและนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เพราะนั่นคือรูปธรรมแห่งการสนับสนุนอันมาจากพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเป็นด้านหลัก ถามว่าอะไรคือแรงกดดันอย่างสำคัญทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จำเป็นต้องเปิดประเทศ คำตอบที่ทุกฝ่ายรับรู้ตรงกัน คือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ และคำว่าเศรษฐกิจ ที่นี้ก็รับรู้ด้วยว่า คือการฝากความหวังไว้กับการท่องเที่ยว จากต่างประเทศเป็นด้านหลัก สภาพการของประเทศไทยในขณะนี้ตกอยู่ในอาการอย่างเดียวกับเมื่อเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากประเทศจีน ตอนปลายปี 2562 ด้านหนึ่งมีความหวาดกลัวต่อสถานการณ์การแพร่ระบาด แต่ด้านหนึ่งมีความต้องการเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยว เราจึงเห็นท่าทีของประเทศต่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากประเทศจีนซึ่งเป็นสัดส่วนทางด้านเศรษฐกิจมากกว่า40%ก่อให้เกิดภาวะ ละล้าละลังอย่างที่เห็นได้ผ่านการเปิดรับ ของสนามบินหลัก เป็นการเปิดรับทั้งที่ ไม่มีประสบการณ์ ในการรับมือสถานการณ์เมื่อปลายปี 2562 กับต้นปี 2563 เป็นเช่นนี้ สถานการณ์ในห้วงปี ปลายปี 2564 ก่อนเข้าสู่ปี 2565 ก็เช่นกัน การตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยความเห็นชอบจาก3พรรคร่วมรัฐบาล คือพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ จึงเท่ากับเป็นเดิมพัน ในทางเศรษฐกิจเป็นเดิมพันในทางสาธารณสุขหากประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีขณะเดียวกันหากประสบความล้มเหลวชะตากรรมจะยิ่งหนักหนาสาหัสเป็นทวีคูณ ชะตากรรมประเทศจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งนี้ของรัฐบาล บทวิเคราะห์การเมืองในการดำรงอยู่ของธรรมนัส พรหมเผ่าความหงุดหงิดของประยุทธ์จันทร์โอชา ยังมีความมั่นใจในหมู่กองเชียร์ที่แวดล้อมอยู่โดยรอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป้าหมายใหญ่ที่สุดของพลเอกประยุทธ์ คือการเข้ายึดครองพรรคพลังประชารัฐอย่างเด็ดขาดเบ็ดเสร็จ เดิมมองกันว่าประยุทธ์จะรุกเข้าไปอยู่ในตำแหน่งประธานพรรคพลังประชารัฐ แต่เมื่อประวิตร วงษ์สุวรรณตัดสินใจ ลงนามแต่งตั้งให้พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรค ทุกอย่างก็จบ จึงปรากฏเพียงการลงนามแต่งตั้งให้นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค นายสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค แต่ปมที่เหมือนหนอนอยู่ในหัวใจของประยุทธ์จันทร์โอชา ก็อยู่ที่จนแล้วจนรอดตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ยังเป็นของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าไม่แปรเปลี่ยน ตราบใดที่ธรรมนัส พรหมเผ่ายังเป็นเลขาธิการพรรค การดำรงอยู่ของประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังไม่มั่นคง ขณะเดียวกัน บทและบาทของการเคลื่อนไหว ของประยุทธ์จันทร์โอชาหลังสถานการณ์เมื่อวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นมา เป็นบทบาทที่ตรงกับข้อเสนออย่างน้อยก็จาก2คนสำคัญ 1. ตรงกับข้อเสนอของทักษิณชินวัตร 2. ตรงกับข้อเรียกร้องของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าภายในพรรคพลังประชารัฐ นั่นคือการเปิดประตู ห้องให้กับนักการเมืองเข้าสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด นั่นคือการเดินสาย จากห้องทำงานในทำเนียบรัฐบาลไปอยู่ท่ามกลางประชาชนไม่ว่าจะเป็นที่สมุทรปราการไม่ว่าจะเป็นที่เพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราชขณะที่ธรรมนัส พรหมเผ่า ไปไกลถึงขนาดลงแช่น้ำ จากสถานการณ์ วันที่ 8 กันยายนมายังสถานการณ์วันที่ 10 ตุลาคมเป็นเวลา 1 เดือนเศษที่สถานะของธรรมนัส พรหมเผ่าในพรรคพลังประชารัฐ อย่างมั่นคงแข็งแกร่งการดำรงอยู่ของธรรมนัส พรหมเผ่าจึงก่อความหงุดหงิดให้กับประยุทธ์จันทร์โอชาและกองเชียร์เป็นอย่างสูง เพราะสะท้อนถึงความไม่แน่นอนแห่งอำนาจของตนบทวิเคราะห์การเมืองคำประกาศขอเวลาอีก 5 ปีคำประกาศทางยุทธศาสตร์ คำประกาศของประยุทธ์จันทร์โอชาระหว่างเดินสายหาเสียงสร้างคะแนนและความนิยมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคำประกาศในลักษณะทางยุทธศาสตร์เหมือนกับเป็นการสื่อสารไปยังมวลชนอันเป็นพื้นฐานของพลังประชารัฐ ทั้งในพื้นที่ แต่ก็มีลักษณะทั่วประเทศเพราะเวลา 5 ปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสนอขอเป็นการเสนอผ่านตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่ง จำเป็นต้องได้รับ ฉันทานุมัติและอานัต มาจากประชาชน นี่คือโจทย์ทางการเมืองอันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบให้แก่พรรคพลังประชารัฐ มอบให้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและรวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขณะเดียวกันแรงเสียดทานนี้ไม่เพียงแต่กระทบโดยตรงไปยังพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล อันเป็นคู่แข่งในทางการเมืองหากแม้กระทั่ง พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยก็ไม่เว้น ไม่ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่นี่คือเทียบเชิญอันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเด่นชัด ในที่สุดแล้วไม่ว่ารายละเอียดการเลือกตั้งจากการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 จะออกมาหน้าไหนภายในระบบเขต 400 ระบบบัญชีรายชื่อ 100 ลักษณะรวมศูนย์อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือการนำไปสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติ เพียงแต่โดยพื้นฐานจากรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งเป็นการออกแบบมาเพื่อสืบทอดอำนาจของคสช.จะอำนวยประโยชน์ กับคนของคสช.คือประยุทธ์จันทร์โอชา แต่หาก ยุทธศาสตร์ในการปิดสวิตช์สว 250 สามารถเป็นจริงจากชัยชนะผ่านระบบเขต ระบบบัญชีรายชื่อกลุ่มเสียงข้างมากได้ นั่นเท่ากับ ตัดหนทางประยุทธ์จันทร์โอชาลงได้ ไม่ว่ายุทธศาสตร์ของคสช.อันส่งผ่านพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่า ยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล จึงพุ่งไปยังเป้าหมาย การเลือกตั้ง ที่นายกรัฐมนตรี การชูตัวนายกรัฐมนตรีจึงมีความหมายเป็นอย่างสูง ความหมายโดยพื้นฐาน เฉพาะหน้าก็คือการชูบุคคลที่เหนือกว่าล้ำเลิศกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากประชาชนเห็นด้วย นั่นหมายถึงชัยชนะจึงต้องได้มา